สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกับดิฉันรจเลขสุรการโกศลนะคะพูดถึงเรื่องของปัญหาภัยแล้งค่ะถือว่าเป็นปัญหาที่พี่น้องเกษตรกรนะคะประสบอยู่มากมายในหลากหลายพื้นที่เลยทีเดียวซึ่งตรงนี้เนี่ยส่งผลกระทบโดยตรงต่อพี่น้องเกษตรกรค่ะกรมพัฒนาที่ดินนะคะในฐานะที่เป็นหน่วยงานหลักนะคะในการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งให้แก่พี่น้องเกษตรกรจึงได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาดังกล่าวมาอย่างต่อเนื่องค่ะทำให้พี่น้องเกษตรกรเองในหลายพื้นที่สามารถดำเนินการเพาะปลูกนะคะและก็มีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นหมุนเวียนตลอดช่วงหน้าแล้งซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ค่ะทางกรมพัฒนาที่ดินนะคะจะมีนโยบายและก็มีมาตรการในการรับมือกับสถานการณ์ภัยแล้งอย่างไรบ้างนะคะในวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินนะคะท่านสุรเดชเตรียวตระกูลจะมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โหพูดถึงเรื่องของปัญหาสถานการณ์ภัยแล้งเนี่ยนะคะโดยเฉพาะในช่วงหน้าร้อนแบบนี้
ครับ
แน่นอนค่ะในทุกๆปีเนี่ยพี่น้องเกษตรกรจะต้องเจอปัญหาต่างๆรวมไปถึงเรื่องของการเพาะปลูกด้วย
ครับ
โดยในภาพรวมที่ผ่านมานะคะอุปสรรคต่างๆหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆที่ทางกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยได้เข้าไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรเนี่ยส่วนใหญ่จะมีในเรื่องใดบ้างคะ
ครับก็เป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับท่านพลเอกชัดชัยสานิกัญญะนะฮะท่านได้สั่งการให้ทางเป็นนโยบายเลยว่าให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทุกกรมกองต้องเข้าไปช่วยสร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องเกษตรกรว่าณขณะนี้ภัยแล้งกำลังจะมาเยือนพวกเราในสภาพพื้นที่ทำการเกษตร
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ทางส่วนราชการก็ต้องไปออกในหน้าที่ของแต่ละตนอย่างกรมพัฒนาดินก็ได้มีการสร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องเกษตรกรเหมือนกันด้วยว่าหนึ่งเราจะมีข้อมูลเรื่องภัยแล้งอยู่
ค่ะ ค่ะ
เรื่องพื้นที่เป็นแล้งซ้ำซากอยู่ ตรงเนี้ยกับข้อมูลเนี้ยเราก็จะแจ้งให้ทางพี่น้องเกษตรกรเรา
ค่ะ ค่ะ
กับแจ้งให้กับเจ้าที่เราแล้วก็แจ้งให้หมอดินเราเพื่อไปสร้างการรับรู้ให้พี่น้องเกษตรกรว่าณตรงเนี้ย
อื ม ค่ะ
เป็นพื้นที่แล้งซ้ำซากให้เป็นข้อมูล
ตรงนี้แล้งซ้ำซากอืมต้องทราบก่อนนะ
ฮะต้องทราบก่อน
ค่ะ
ใช่ไปทราบก่อนแล้วก็ทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยพื้นที่แล้งซ้ำซากแล้วเนี่ยพี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้ข้อมูลจากกรมนาดินแล้วพี่น้องเกษตรกรจะต้องไปวางแผน
ค่ะ
ว่าเพราะว่ารู้อยู่แล้วต้องแล้ง
อ๋อ ใช่ค่ะ
เพราะมันเป็นพื้นที่แล้งซ้ำซาก
ค่ะ
หาพี่น้องเกษตรกรจะต้องมีการวางแผน
อืม
ในการปลูกพืช
ค่ะ
นะฮะต้องอย่างน้อยถ้าเราพี่น้องเกษตรกรจะปลูกพืชต้องเป็นพืชที่ใช้น้ำน้อย
อาใช่
อ่า ทีนี้ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยก็จะให้ส่วนราชการทุกส่วนราชการเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เข้าไปสร้างการรับรู้
อื
เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย
ม ค่ะ
ในแปดร้อยแปดสิบสองศูนย์เนี่ย
ค่ะ
ให้พี่น้องใช้ข้อมูลตามหลักวิชาการเลย แล้วพี่น้องจะได้เอาข้อมูลเนี่ยไปตัดสินใจในการวางแผนในพื้นที่ของท่าน
อืม ค่ะ อาว่าท่านจะต้องปลูกอะไร
ฮะ ใช่ใช่ใช่
ในช่วงไหนช่วงไหนควรจะต้องหว่านเมล็ดช่วงไหนควรจะต้องไถกลบช่วงไหนต้องทำอะไรโดยเฉพาะในช่วงหน้าแล้งและก็ที่สำคัญนะคะอย่างที่ท่านอธิบดีบอกคือจริงๆแล้วที่อย่างเงี้ยมันเป็นที่แล้งซ้ำซากอยู่แล้วอะดังนั้นเราต้องคิดให้ได้
ใช่ ใช่ฮะ ใช่ครับเพราะว่าข้อมูลของเราเนี่ยเราจะเก็บข้อมูลอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ อา
แล้วก็เราก็จะรู้ว่าตรงนี้พื้นที่แล้งซ้ำซากมันอาจจะเป็นดอน
ค่ะ อา
ดอนเสร็จแล้วก็ระบบน้ำไม่ทั่วถึง
ค่ะ มันไม่ทั่วถึง มันมาไม่ถึงนะ
ใช่ไม่ถึง
อา
เราต้องแจ้งฮะต้องรีบแจ้งเลยว่าพี่น้องเกษตรกรตรงโซนเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
นะเป็นพื้นที่แล้งซ้ำซากนะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเราจะทำการเกษตรก็ต้องคิดให้ดี
ได้แค่นี้ อา
คิดให้ดีวางแผนให้ดี
ค่ะ
จะปลูกพืชอะไร
อา แต่ แต่ก็จะ จะมีทางกรมพัฒนาที่ดินที่จะเข้าไปช่วย
ใช่ใช่
ในคือมีหมอดินอาสาที่จะเข้าไปช่วยในการวางแผนด้วยกับเจ้าหน้าที่ของกรมพัฒนาที่ดิน
ครับกับเจ้าที่ผม ใช่ ใช่ใช่ โดยที่
ค่ะ
ข้อมูลของณวันนี้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยสามารถเข้าไปใช้ข้อมูลได้เลยที่ในศูนย์แปดร้อยแปดสองศูนย์ของทุกอำเภอ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่านโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ย
อืม
ให้นำเอาข้อมูลของกระทรวงเกษตรยกมาที่ศูนย์แปดร้อยแปดสองศูนย์เพื่อให้เป็นข้อมูลไว้ให้พี่น้อง
อ๋อ ค่ะ
ตัดสินใจในการทำการเกษตรอย่างตามหลักวิชาการ
อ๋อ
ครับ
คือตอนนี้นะคะเราจะพยายามสนับสนุนให้เรื่องของการทำการเกษตรเนี่ย หนึ่ง เราต้องเสริมองค์ความรู้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้
ใช่ใช่ สร้างการรับรู้ไว้ให้ก่อนเลย
ให้คุณได้รู้ก่อนเลยว่าพื้นดินของท่านตรงนั้นเนี่ยปลูกอะไรได้บ้างไม่สามารถปลูกอะไรได้บ้าง
นะฮะ ใช่ ใช่
น้ำไปถึงหรือเปล่า ดินเหมาะกับสภาพอย่างไร
ใช่
อย่างที่ปกติแล้วทางกรมพัฒนาที่ดินจะสนับสนุนอยู่เสมอ
ใช่ใช่
และที่สำคัญคือมันแล้งนะ
ใช่
แล้วมันแล้งซ้ำซากตรงนี้
ครับครับ ฮะฮะ
นะคะ เอ่อ ถ้าเกิดว่าเป็นอีกกรณีหนึ่งอะคะท่านอธิบดีคะ อย่างเช่น พื้นที่อาจจะแล้งแต่ไม่แล้งซ้ำซาก
ทางกรมนาดินจะแนะนำให้พืชใช้น้ำน้อย
อ๋อค่ะ
เช่นหลังจากว่าพี่น้องทำการเกษตรในทำนาปีเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
พี่น้องเกษตรกรอาจจะมาปลูกปอเทืองกับกรมนาดิน
อ๋อ
ณตอนนี้ทางกรมนาดินมีโครงการที่จะส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรปลูกปอเทืองก็คือหนึ่งเราจะทำโครงการทางนโยบายของรัฐบาลเนี่ยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยให้ทางกรมนาดินเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
มาทำพื้นที่ในการปลูกปอเทืองนะปอเทืองเพื่อปรับปรุงลุงดิน
ค่ะ ถ้าแล้งซ้ำซาก เรายังสามารถปลูกทอ
เราเราจะ
ปอเทืองได้ไหมคะ หรือว่ามีโอกาสยาก
ถ้าว่าแล้งซ้ำซากเนี่ย เราจะให้ข้อมูล
ค่ะ อา ให้ข้อมูลไป
ให้ข้อมูลให้แล้วเขารับรู้ว่าเป็นพื้นที่ที่ไม่เหมาะทำการเกษตรละในฤดูแล้งแต่ว่าพื้นที่
อ๋อ แต่ถ้าพี่ที่แบบพอมีความชื้นเล็กน้อย
ยังมีความชื้นเล็กน้อยแต่ไม่สามารถทำนาได้
แต่ไม่สามารถทำนาได้อา
อ่าแล้วก็
ก็ปลูกปอเทืองแทนอา
ปอเทืองปอเทืองเพื่อสร้างรายได้
อาค่ะ
เพราะเป็นพืชใช้น้ำน้อยเราก็สามารถว่าหลังจากที่เราทางทางหมอดินเราทางเจ้าที่ของเราเนี่ยมาส่งเสริมมาให้นะครับแนะนำ
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนหนึ่งเราจะส่งเสริมให้ไถกบเพื่อเป็นอินทรีย์วัตถุให้กับดิน
อืม จะได้ต่อยอดไปว่าหลังจากนี้เนี่ยคุณก็จะได้ปลูกพืชชนิดอื่น
ฮะ
ๆ
ใช่
ต่อไปได้หลังจาก
เป็นการหมุนเวียน
อา
เป็นการสลับกับเปลี่ยนหมุนเวียนเราปกติเกษตรกรจะทำนาอย่างเดียวแล้วทำนาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ ใช่ ค่ะ
พอถึงเราหน้าแล้งแล้วทำนาไม่ก็ไม่เกิดประโยชน์ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้ ค่ะ
เสีย
ก็สู้ปลูกปอเทืองไปดีกว่าอา
มาปอปอเทืองดีกว่าใช่ใช่
แล้วพอหลังจากช่วงปอเทืองเติบโตจนถึง เอ่อ เต็มที่แล้ว ได้เวลาของเขาแล้ว
เราสามารถรับซื้อเม็ดพันธุ์ได้
ก็ได้เม็ด ซื้อเม็ดพันธุ์ต่อด้วย
ใช่เพราะว่าเราจะสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกร
อืม
นะตอนนี้ทางทางกรมเราเนี่ยทางกรมนาดินเนี่ยได้ทำโครงการทั้งหมดปี
ค่ะ
ห้าเก้าทับหกศูนย์ เนี่ย
ค่ะ
ทั้งหมด สองแสนไร่
อาดังนั้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะ
ฮะ ครับ
จริง ๆ แล้วมีคำแนะนำดี ๆ ได้เสมอค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมลองหาองค์ความรู้เพิ่มเติมซึ่งทางกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยพร้อมที่จะให้ความรู้กับคุณผู้ชมอยู่แล้วอะนะคะ
ใช่ครับ
อ่า มาพูดถึงเรื่องของแผนการที่เตรียมเอาไว้ดีกว่านะคะ ในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบ แน่นอนค่ะ ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมเรื่องของปัญหาภัยแล้งต่างๆ ก็จะต้องมีทั้งแผนระยะสั้นและก็แผนระยะยาว
ครับ
ทางกรมพัฒนาที่ดินมีการวางแผนทั้งระยะสั้นและระยะยาวไว้ยังไงบ้างคะ
ในในระยะสั้นในสร้างการรับรู้
อ่า
ในพื้นที่
ค่ะ
ระยะกลางก็คือพืชที่ที่ว่ามีดินมีความชื้นแล้วก็สามารถไปไปสร้างปอเทืองไปสร้างรายได้สร้างงานให้กับพี่น้องเกษตรกร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ระยะยาวก็หมายความว่าทางกรมพัฒนาดินเนี่ยก็จะมีโครงการสร้าง แหล่งน้ำ
อ๋อ สร้างแหล่งน้ำ
แหล่งน้ำก็หมายความว่าหนึ่ง
ค่ะ
ทางกรมพัฒนาดินเนี่ยปีนี้มีโครงการบ่อน้ำไรไร่นานอกเขตชลประทานเนี่ย มีทั้งหมด
อืม
สี่หมื่นสี่พัน กว่ากว่าบ่อ ครับที่เราจะไปให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ในพื้นที่ที่ไม่มีแหล่งน้ำที่ไม่มีในระบบชลประทาน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็จะมาสร้างแหล่งเก็บกักน้ำ
สร้างระบบชลประทานเพิ่มเติม หรือว่าทางหลังกักเก็บน้ำอืม
เป็นพื้นที่ที่เก็บกักน้ำในฤดูฝนในในต้นฝนครับเพื่อให้พี่น้องเอาไว้ใช้ในการทำการเกษตร
ค่ะ โอ
และโครงการ
้
แหล่งน้ำเพื่อการอนุรักษ์ดินน้ำอีกหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดแห่ง
ค่ะ
ครับทั่วประเทศที่เราสามารถเอาไว้เก็บกักเอาไว้ขุดลอกห้วยหนองคลองบึงเอาไว้เตรียมการ
อืม
ไปเก็บกักน้ำไว้ให้พี่น้องเกษตรกรไว้ใช้ในฤดูแล้ง
อา
อันนี้เป็นโครงการ แล้วเรายังมีโครงการแหล่งน้ำชุมชนอีกเจ็ดแห่ง
ค่ะ อา
ครับในในทั่วประเทศ
ซึ่งโครงการต่างๆเหล่านี้แน่นอนค่ะ จะร่วมกันช่วยแก้ไขปัญหาภัยแล้ง
ใช่
ในระยะยาวได้นะคะ โดยเฉพาะในปี
ใช่ใช่
สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยที่มีการ
ฮะ
วางมาตรการแล้วก็การเตรียมความพร้อมเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเกิดพูดถึงพื้นที่ที่ทางกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยนะคะ ได้เข้าไปมีบทบาทดำเนินการแก้ไขหรือว่าแนะนำให้ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ เอ่อ ให้ท่านอธิบดียกตัวอย่างสักนิดนึงว่ามีพื้นที่ตรงไหนที่ เอ่อ สมมุติว่าประชาชนกำลังชมอยู่ทางบ้านแล้วอยากจะลองดูเป็นตัวอย่างของ ของที่ดินที่เคยประสบปัญหาภัยแล้ง แล้วก็สามารถที่จะฟื้นฟูที่ทางกรมพัฒนาที่ดินได้มีการแนะนำไว้ให้มีตรงไหนบ้างคะ
คือในของทางกรมพัฒนาดินเนี่ยเราจะมีการสร้างศูนย์เรียนรู้
อา
ในด้านการพัฒนาที่ดิน
ค่ะ
นะเป็นตัวอย่าง
เป็นต้นแบบ
ต้นแบบ
อา
ให้กับพี่น้องเกษตรกรเลย
ค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรว่าณวันนี้กรมพัฒนาดินเนี่ยมีหมอดินอาสาหมอดินอาสาประจำหมู่บ้านหมอดินอาสาประจำตำบลหมอดินอาสาประจำอำเภอและหมอดินอาสาประจำจังหวัดทางกรมพัฒนาดินเนี่ยก็จะให้แต่ละ
ค่ะ
ภาคแต่ละพื้นที่แต่ละศักยภาพของหมอดิน
ค่ะ
เอาไปสร้างศูนย์เรียนรู้ให้เป็นต้นแบบให้พี่น้องเกษตรกรดูว่า
อืม
วิธีการทำการเกษตรเนี่ยทำการพัฒนาที่ดินอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะลดต้นทุนอย่างไร
อา
จะเพิ่มผลผลิตอย่างไร
ดังนั้นนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าพี่น้องเกษตรกรนะคะ มีปัญหาเรื่องใดๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของดิน เรื่องของภัยแล้ง เรื่องของแนวทางต่างๆที่อยากจะได้รับความรู้เพิ่มเติมเพื่อนำไปสู่การช่วยเหลือที่ตามมานะคะ ก็ติดต่อไปได้เลยค่ะ ทางสำนักงานและทางศูนย์ต่างๆ รวมไปถึงหมอดินอาสาต่างๆเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือท่านอย่างเต็มที่ค่ะ อย่างไรก็ตามเชื่อแน่ว่าในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมก็น่าจะได้เห็นภาพรวมของแนวทางในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งนะคะ ในช่วงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ทางกรมพัฒนาที่ดินนะคะ มีการวางแผนเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างไรก็ตามวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินมากๆค่ะ ที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ รวมไปถึงเรื่องราวดีๆที่ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะช่วงนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะ ตุ่นแล้วก็ท่านอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินนะคะ ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ